ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำปรีหลอดนะครับเป็นหลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับสามารถใช้เสียบ หลอด สิบสอง เอ ยู เจ็ด ได้ สิบสอง เอ ที เจ็ด ได้นะครับตระกูล สิบสอง เอ เอ็กซ์ เอ ที นะครับ สามารถเอามาเสียบได้นะครับ ก็คือวงจรนี้เราจะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับแล้วแปลงมาเป็นไฟ ดี ซี เนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบห้า โวลต์ นะครับ ไฟจุดไส้หลอดก็ใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยว เรามาลองฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆนะ อ่าครับเพื่อนๆเรามาดูวงจรกันนะครับนะ วงจรนะครับ อันนี้เป็นภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟนะ ภาคจ่ายไฟผมจะใช้หม้อแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไอ้ขนเนี้ยก็ไปเลี้ยงไฟจุดไส้หลอดนะครับ สิบสอง โวลต์นะ จุดไส้หลอดนะครับ ขดนี้นะขดนี้ไปเป็นไฟเลี้ยงเพจนะครับ ไฟ B บวกให้วงจรนะ คือก็เข้าไดโอดครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง นั่นเพื่อนนะ เฮ้ย ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เข้าไดโอดไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เข้าไดโอด center tap ก็เข้ากาวนะครับ นี่ center tap ศูนย์มันนั่นเองนะครับ ศูนย์ เข้ามาปุ๊บผ่าน C ตัวแรกครับ ผมใช้สามไมโครครับ อันนี้ใช้บัลลาด C ตัวที่สองใช้สิบไมโคร C ตัวที่สามนะครับใช้สี่สิบเจ็ด สิบ สิบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำมันนะครับสามไมโครฟารัดนะครับ บวกลบนะนะครับสิบไมโครสี่สิบเจ็ดไมโครสิบไมโครสิบไมโครนะครับ แล้วก็สีน้ำมันนะครับ C ตัวนี้น้ำมัน C ตัวนี้น้ำมันนะครับ ไม่มีขั้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องต่อลบต่อลบขั้วหนึ่งบวกขั้วหนึ่งนะครับอ่าตัวแรกใช้ร้อยโอห์ม ตัวที่สองใช้สามร้อยสามสิบโอห์มอ่านะครับพักเก็บไฟนะ <coughs> เพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเวลาเขียนอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับนะโอเคครับ ไฟมีบวกก็ต้องไปเลี้ยงให้วงจรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาลองมาดูในส่วนของวงจรกันนะเพื่อนๆนะสิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ สามสิบห้าโวลต์ ดี ซี นะ วงจรก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆไฟ B บวก ต้องมี อาร์ หนึ่ง เค ก่อนนะครับ ไปต่อที่นี่นะ อาร์ หนึ่ง เค เนาะ ก็ต่อ B บวกเข้ามาปึ๊บปึ๊บผ่าน อาร์ หนึ่ง เค ต่อไปก็เป็น R เพจครับ ยี่สิบสอง เค นะ ยี่สิบสอง เค ไอ้ ยี่สิบสอง เค เนี่ยก็ไปเข้าขาหนึ่ง ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งไปไหนครับ มานี่ จึ๊ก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 ขาหก อ่า หนึ่งกับหกนะครับ ยี่สิบสอง เค เข้าหนึ่งกับหก สี่กับห้า ขาสี่กับขาห้าเนี่ย จุดไส้หลอดนะครับ สิบสองโวลต์นะเพื่อนนะ จุดไส้หลอดนะครับ <coughs> ต่อไป ขาสองกับขาเจ็ด ขาสองกับขาเจ็ดเป็น input นะครับ มี อาร์ สาม เค ขั้นนะ แล้วก็จุดนี้ลงกาวนะครับ เป็น อาร์ สามร้อยเก้าสิบ เค นะ ก็เป็น input นะครับ อ่า input เข้าขาสองกับขาเจ็ดนะครับ ทีนี้ขาสามกับขาแปดนะครับ เป็นคาโทดนะครับ อาร์ เค นะครับ อาร์ เค ใช้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอห์มนะครับ ทั้งสองตัวนะ output ออกไหนครับ output ก็ออกที่นี่ครับ ขาหนึ่งกับขาหกนะครับ ก็คือมันจะต่อที่ขาเพจเลยครับ ผ่านนี่นะครับ มันวิ่งมานี่นะ จึ๊ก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 ผ่าน C ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ เป็น C coupling นะ ขาหกก็จะมานี่เหมือนกันครับนี่นะครับ ที่นี่ลงกาวนะครับ ด้วย หกร้อยแปดสิบ เค หกร้อยแปดสิบ เค นะครับ วงจรมีแค่นี้นะครับ ต่อฟังได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้กำลังเปิดอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า เราไปไล่ดูวงจรกันดีกว่าเพื่อนนะ ไปไล่ดูวงจรกันนะครับ อ่า อ่า สักครู่นะครับ หม้อแปลง ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ ไปเข้าไดโอดเนี่ยครับ ไดโอด ผ่าน C ตัวแรกลงกาว จ้ำจาก C ตัวแรกนี่แหละ ไปหาบัลลาด บัลลาดไปเข้า C ตัวที่สอง ผ่าน R ร้อยโอห์ม ไปเข้า C ตัวที่สาม ผ่าน R สามร้อยสามสิบ โอห์ม เข้า C ตัวที่สี่ปุ๊บ ผ่าน R หนึ่ง เค อ่า เข้า C น้ำมันนะครับ C น้ำมัน C น้ำมันจ่ายไฟ B บวกนะครับ ผ่าน R ยี่สิบสอง เค นี่ R ยี่สิบสอง เค นะครับ อันนี้ Input นะครับ สาม เค ต่อด้วย สามร้อยเก้าสิบ เค ลงกาวนะครับ เหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อาร์ เค อยู่ไหนครับ อาร์ เค อยู่นี่ ต่อจาก อาร์ เค เมื่อกี้ต่อจากขาสามกับขาแปดนะ ขาสามกับขาแปดนี่ นี่นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ โอห์มลงกาวนะครับ เอาพุตก็จะได้อยู่นะนี่ นี่อยู่นี่ครับ เอาพุตสายชีนออกนี่ สายชีนออกนี่ ไปเข้าแอมนะครับ อินพุตก็จะเข้านี่ ขาสองกับขาเจ็ด อินพุตนะครับ แค่นี้เองครับ ใช้ไฟ สามสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะเพื่อนนะ ก็เอา ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ดูนะครับ ว่ามันได้ สามสิบ กว่าๆนะ ต่อวงจรตามนี้ครับ โอเคครับ เจ๋ง ดัง เสียงดีนะครับ ระบบกาวนะครับ นี่ครับ ใช้บัลลาดนะครับเพื่อนๆใช้บัลลาดนะ ใช้สีน้ำมันเป็นสีตัวแรก สีน้ำมันเป็นสีตัวสุดท้ายนะครับ วงจรก็นะครับ เพื่อนๆไม่ทันเห็นก็ capture ไว้นะครับ มันจะไปยุ่งยากตรงภาคจ่ายไฟนะเพื่อนนะ ปรีหลอดเนี่ยนะครับ มันจะไปยุ่งยากตรงภาคจ่ายไฟ ใช้หม้อแปลงที่เรามีอยู่ครับ ยี่สิบสี่โวลต์ อ่า ดูหม้อแปลงนะ แล้วก็ไฟอีกขดหนึ่ง สิบสอง นะครับ จุดไส้หลอดไป อ่า มีเทคนิคนะครับ ก็คือไฟจุดไส้หลอดเนี่ย ให้ไปลงกาวข้างหนึ่งนะ ไฟ เอ ซี ลงกาวได้นะครับ ข้างหนึ่ง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ปรีหลอดเฉพาะกิจของเรานะ สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เพื่อนๆ มีเวลาว่างก็ลองดูนะครับ เสียงดีครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาครับเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะ นะครับ ตัวนี้มันโมได้เยอะนะครับ โมได้อีกนะครับ ผมยังไม่ได้โมนะ อันนี้เป็นวงจรมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะโมอะไรมาดูกันนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ